คน
เพิ่นเล่นดี เพิ่นเล่นดี เพิ่นเล่นดี
มึงก็อยากกลายเป็นหีมึงสิ
แม่ เจ้าก็เฒ่าแล้ว แต่ว่าเจ้าก็
มาแอบส่องเบิ่งนะครับ อยู่บ้านพักใจเกินร้อยนะพี่น้องนะครับ เพิ่นไลฟ์สดเฮ็ดดีๆ นะครับ วันนี้มาเที่ยวหาพี่ๆ นะครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ อาณาจักรพี่บอยนะครับ ก็เลยมีโอกาสมาเบิ่งนะครับ
มึง
อ้าว
สิแตกเราละเมา เว้าออกเบิดความจริงแล้วนะ ความลับบ่มีในโลกเลย หนึ่ง กูเลยพลอยติดลางแหไปนี่ ใส่มึงสัญญากับกูแล้วว่า ถ้าเกิดเรื่องความลับแตกขึ้นมา มึงสิบ่ให้กูเดือดร้อน ฮะ
เจ้าเบิ่งบักขุนหลวง เบิ่งบักขุนหลวงมันด่าข่อย ข่อยอดบ่ได้ ข่อยก็ต้องยอมรับความจริงกับมันไป แต่ในขณะนี้เจ้าสิมาเว้าแบบนี้เฮ็ดหยัง แทนที่สิแก้ปัญหาซอยกัน เจ้าสิมาเว้าเอาดีแต่เจ้าของบ่ฮะ ให้มันซั่วแต่ข่อยติ
กะซั่วแต่มึงแล้ว กะกูอยู่ดีๆ ของกูนี่ มึงนี่นำปัญหามาให้กู มึงเข้าใจบ่ฮะ มึงนำเรื่องเดือดร้อนมาให้กู คันกูเว้าสูสองคนเขามาอยู่ในบ้านเด้อ ป้านี่กูนอนตี
โอ้ย ก็เลยว่าหมู่กูนี่เป็นคนที่มาสร้างความเดือดร้อน
เฮ้ย พ่อมึงคือกูกับมึง
คือได้เถียงกันหาแม่ซุหยังกูถาม
แม่มึง
เออ แม่กูนี่ล่ะ
เออ
ใส่ว่าซั่วกับซั่วแม่นำกันเบิดเดียว
แม่น
โทษกันไปโทษกันมาอีหยัง หาทางที่แก้ปัญหานี่พี่ โทษกันมันสิเกิดได้หยังขึ้นฮะ กูถามดู ฮะ แก้ปัญหา สิหนีก็หนี สิอยู่ก็อยู่ สิให้เขาฆ่าให้เขาจับ กูถามมันก็ดู
บุ้ง
เฮ้ยหยัง
วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้
วิธีไหน
แม่มึงนี่ก็เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
อยู่ไปก็บ่มีความหมาย
แม่น
ให้แม่มึงเป็นแพะรับบาปผู้เดียว
อ้าว แม่นแม่นแม่น
แล้วพวกเขาก็หนี
เจ้าเฒ่าแล้วล่ะล่ะ ขายก็บ่ออกแล้วล่ะ หีก็โบ หีก็เฒ่าแล้ว ขายก็บ่ได้แล้ว ไปติดคุกซะไป เนาะ เขาว่า
โอ๊ย อีลูก
สุดยอดเลยนะครับ อาณาจักรพี่บอยนะครับ ก็เลยมีโอกาสมาเบิ่งนะครับ มาแอบส่องเบิ่งนะครับ อยู่บ้านพักใจเกินร้อยนะพี่น้องนะครับ เพิ่นไลฟ์สดเฮ็ดดีๆ นะครับ วันนี้มาเที่ยวหาพี่ๆ นะครับ หมอลำใจเกินร้อยนะครับ